อยู่บนคานอย่างสง่าส่อง 6 ดาราสาวไม่เคยคิดเรื่องแต่งงาน น้อยนักที่สาวๆนั้นจะเลือกครองตัวเป็นโสดหรือใช้ชีวิตกับแฟนไปเรื่อยๆอย่างไม่มีแพลนแต่งงาน ซึ่งดาราสาวเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกัน แต่จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับที่ 6 นาวทิสานาถเป็นคู่รักที่คบกันมาอย่างยาวนานถึง 8 ปีสำหรับนางเอกสาวนาวทิสานาถและพระเอกหนุ่มรุ่นพี่อย่างนิววงศกรที่พอถูกถามเรื่องแต่งงานสาวนาวก็ตอบชัดเจนมาตลอดว่ายังไม่พร้อมแต่งแถมยังบอกตรงๆเลยว่าตนนั้นไม่คิดที่อยากจะแต่งงานด้วยซ้ำหากไม่ได้อยู่ในวงการก็อาจจะผูกข้อไม้ข้อมือให้ผู้ใหญ่รับรู้ก็พอแต่พอตนนั้นอยู่ในวงการบันเทิงก็คงจะต้องคิดเรื่องนี้บ้างแต่อย่างไรแผนจะแต่งในเร็วๆนี้ไม่มีอย่างแน่นอน อันดับที่ 5 แอนทองประสม ผู้จัดสาวคนเก่งที่คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มมานานถึง 20 ปี แถมยังเคยมีแพลนแต่งงานกันไปแล้วด้วย แต่สุดท้ายก็ต้องพังลงเพราะสาวแอนนั้นยังไม่พร้อม จนตอนนี้เธอก็ออกมาบอกถึงสาเหตุของการที่ยังไม่แต่งงานอีกครั้ง ว่าเธอกับแฟนนั้นเหมือนกับครอบครัวเดียวกันไปแล้ว และก็มั่นใจว่าคงจะไม่แยกจากกันไปไหน เพราะฉะนั้นเธอจึงไม่มีแพลนเรื่องแต่งงานในหัวเลยนั่นเอง อันดับที่ 4 นกอุศนี ดาราสาวที่คบหากับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวมายาวนานถึง 5 ปี ซึ่งก็เผยว่าแฟนหนุ่มนั้นอยากแต่งงานและอยากมีลูกมาก แต่ด้วยเธอนั้นไม่เคยคิดเรื่องนี้และยืนยันคำเดิมว่าเรื่องแต่งงานนั้นไม่สำคัญ เธอจึงยังไม่พร้อมที่จะเป็นเจ้าสาวนั่นเอง ฉะนั้นจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวไปเลย เธอก็ไม่ติดอะไร รวมไปถึงเรื่องของเบบีเธอก็ตอบอย่างหนักแน่นว่าไม่มีเด็ดขาด แต่ถ้าหากแฟนนั้นอยากมีจริงๆ เธอก็พร้อมที่จะลดสถานะกับเขาทันที อันดับที่ 3 น้ำตาลพิจักขณานางเอกสาวกับเส้นทางความรักของเธอกับนักแสดงหนุ่มที่ยาวนานมาถึง 9 ปี แต่ก็ไร้แผนวิวาห์มาตลอด งานนี้สาวน้ำตาลก็เลยได้ออกมาเปิดใจว่าฝ่ายชายนั้นอยากแต่งงานมากๆ แต่เธอขอไว้ว่าอย่าเพิ่งเซอร์ไพรส์เนื่องจากว่าตอนนี้เธอนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัว และอยากจะรับผิดชอบตัวเองและครอบครัวก่อนนั่นเอง อันดับที่ 2 แพนเค้กเขมนิจนางเอกสาวที่ได้ยินข่าวคราวอยู่ตลอดว่าความรักของเธอและสารวัตรหมีตลอด 8 ปีนั้นราบรื่นอย่างมาก จนหลายคนก็อดถามไม่ได้ว่าเธอนั้นจะมีแพลนแต่งงานบ้างหรือยัง ซึ่งเธอก็ตอบว่าตอนนี้ไม่มีอย่างแน่นอน เพราะเธอก็แฮปปี้สุดๆในตอนนี้แล้ว และยังไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลยอีกด้วย เนื่องจากว่าทั้งเจ้าตัวและแฟนหนุ่มก็ยังไม่ได้มีการกะเกณฑ์อะไร แค่มีความสุขในทุกๆวันก็เพียงพอแล้วนั่นเอง อันดับที่ 1 จอยลิลลานี ดาราสาวที่ครองโสดมานาน และไม่เคยได้ยินข่าวคราวเรื่องหัวใจเลยสักครั้งสำหรับสาวจอยลิลลานี ที่หลังจากหักอกนักแสดงหนุ่มรายหนึ่งไป เธอก็ประกาศชัดเจนว่าไม่ได้อยากแต่งงาน และไม่ปรารถนาชีวิตคู่แบบผูกมัดใกล้ชิดกันจนเกินไป แต่ถ้ามีใครที่เข้ามาจริงๆ เธอก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามช่วงเวลานั้น แต่ก็ยังยืนยันว่าไม่เคยคิดที่อยากจะมีครอบครัวนั่นเอง